กาชาสงครามเลือดพันปี หน่วยศูนย์นะครับโอเอสึกับเทนจิโร่เป็นตัวละครที่เก่งทั้งคู่ ได้ใช้งานทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยผมขอเลือกเทนจิโร่แล้วกันนะครับ เพราะว่า เป็นสังหารมนุษย์ระยะไกลที่เป็นโจมตีปกตินะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวแรกของเกมนะครับ คือมันได้ใช้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเทนจิโร่เนี่ยมันไม่มีใครแทนได้นะตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น รักพี่เสียดายน้องนะครับ อยากได้ทั้งสองตัวแหละ แต่ว่า ถ้าเกิดต้องเลือกขอเป็นเทนจิโร่นะครับ5 step นะครับ เอ้ย หรืออาจจะ6นะครับ ฮะ ผมนึกว่าจะมาเลย 5-6 step ส่วนใหญ่ก็6นะครับ ดอกนี้แหละ งามๆ
燃えろ円月。
อิชินร่างนี้8หรือ9แล้วนะครับ เยอะเกินแล้ว นั้นมัน เยอะเกินไปแล้ว อิชิน โอ้โห มา เฮ้ย เหมือนจะดีแฮะ
クリンジ天次郎て俺様のことで。
นี่ไง ซับไตเติลก็ขึ้นเทนจิโร่ ขอบคุณมากนะครับ พอใจแล้วตอนนี้ นะครับ มีตัวละครใช้งาน ดีกิว สังหารมนุษย์ระยะไกล
視界の姿で自分の挽回に勝てるはずもない。
อ๋อ has not โอเค มีแล้วเหมือนกัน มี 2/5 แล้วนะ ไปกันต่ออย่างรวดเร็ว ว้าว นึกว่าจะเงียบ
視界の姿で自分の挽回に勝てるはずもない。
เยอะเกิน อิโนเอะส่วนใหญ่ก็ตัวเดียวนะครับ โอเค step ที่ 5 เหมือนจะ การันตีตัวละครในตู้นะครับ จะไม่หลุด rate มา อย่าบอกนะว่าเป็นหลังตู้
私には守りたいものがある。
เฮ้ย อันนี้หลุดเลทหรือเปล่า มันบอกว่าการันตีรางวัลใหญ่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ แสดงว่ามีอีกตัว แสดงว่ามีอีกตัว มีอย่างน้อยหนึ่งตัว
わらわが仕立てた至高の衣、
โอ้ย เซนจูมารุ
まとえただけでも感謝せよ。そして死ぬまで脱げると思うなよ。
ร่างเก่า มีแล้วนะ
他人を見かけで判断しちゃダメなんだぜ。
ออกดีนะ แต่ว่า ไม่ใช่ที่อยากได้ เฮ้ย ยังไม่มีเหรอ เพราะผมเข้าใจว่ามีแล้วนะ โอเค ดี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  นะครับ สเต็ปสุดท้ายแล้วนะครับ คือตอนนี้พอใจแล้วนะครับ จริงๆก็ไอตัวนี้เก่งนะครับ มี skill EX ด้วยนะ เสียดายเหมือนกัน โอเค โอ้ จบ เฮ้ย ได้ลุ้นว่ะ
視界の姿で自分の挽回に勝てるはずもない。
ผมกดข้ามเลยนะ โอ้ นะ ซ้ำซะงั้น โอเค ประมาณนี้เนาะ ได้ตัวละคร หน้าตู้มาตัวหนึ่งก็พอใจนะครับ พอใจแล้ว เอาละ ไม่มีอะไรแล้วนะ มีตู้ฟรี ผมว่าไม่ออกอะ เฮ้ย ออกว่ะ
落ちるがいい。闇より深き無の底へ。
เสียงแบบนี้ โอ้ นึกว่าเป็นใคร เฮ้ย ตู้ฟรีก็ออกดีนี่หว่า แต่ว่ามีแล้วทั้งคู่นะครับ โอเค โอเค นะ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ทวนแล้วกันว่ามีตัวไหนนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สักหน่อยไหมนะ เดี๋ยว เจอกันอีกทีก็ น่าจะสิ้นเดือนนะครับ ไม่คิดว่าท้ายเดือนจะมีอะไรที่ ไม่คิดว่าจะมีตัวละครที่เก่งๆมานะ เพราะว่าตั้งแต่รอบ 9 ปีจนถึงตอนนี้คือมันต่อเนื่องมากนะครับ ใครที่ไม่ได้ดองเพชร ไม่ได้มีลูกแก้ววิญญาณเยอะๆเนี่ย ผมว่า ฟาร์มไม่ทันนะ หรือว่าอาจจะไม่มีลูกแก้ววิญญาณเปิดเลยนะครับ โอเค เอาละ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ